สวัสดีครับคำปอย100 เรื่องมวยไทย episode ที่ 463 คลิปนี้พับกบ อุ้ยพบกับ 10 น็อคเอาท์ของบัวขาวบัญชาเมฆโดยให้ทั้งเสียงภาษาไทยและไทยอีสาน โดยผมจะตัดเอาเฉพาะยกท้ายๆของปลายยกที่น็อกเอาท์เท่านั้น หากอยากจะชมคลิปเต็ม ผมจะมีปกขึ้นให้ทุกๆคู่ไป เพื่อไม่เสียเวลา หาความรำคาญกับผมคำปอยฝอยไปบนไปแบบภาษาไทยและไทยอีสาน พร้อมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามแบบมีสาระและไร้สาระให้ด้วยนะครับ เชิญสลาลา ถ้าถีบเมื่อกี้เนี่ยพวกคาราเต้ยูโดคุมพวกนี้เขาที่ถนัด จัดไป เอ้าโอ้ย หักศอกก็เจอศอกเข้าไป
Buakaw zaczyna zdobywać przewagę, ale łatwo mu na pewno nie będzie.
ปึ๊บ นั่น วางไหน จับขาได้ ตามเข้าไปถีบสกัดไว้ก่อนที่บัวขาวก็ซ้ายขวาเข้ามา
Tego tytułu
ยับยับวัด
Jumphot na pewno nie odda mu za darmo,
ระยะแล้วก็เตะ ขวาไปซ้ายขวา
ale
เตะโอ้ยนี่มันนี่
widzą Państwo, fantastyczna kombinacja Buakawa zakończona
จอยางผู้เฒ่าไหม เจ็บดิเนี่ย
piekielnie mocnym
ลุกดีบ่
low kickiem, ale nie wiem, czy nie decydował ten cios w korpus wcześniej.
ก็สิ ลุกตัวปานนี้แม่เนาะ โอ้อาการน่าเป็นห่วงเลยครับได้เนี่ย
Chyba tak, bo Jumphot trzyma się
เจ็บไหมเจ็บขา ไหม
wyraźnie za brzuch.
วางไหน ซ้ำหมองเก่า
Myślę, że to miało duże znaczenie.
โอ้ เสียหนุมาน ถวายแหวนไหม
Ach, i akcja kolanem w wykonaniu Buakawa i kolejny cios w korpus.
ใส่ตัวเรื่อง ใส่ตัวบันเนี่ย
Jest kolejne liczenie, ale nie wydaje mi się, ale aby Jumphot
ป้าโต ห่วยห่วยห่วย เจ็บแห้งบ่คืออาปากซีเวกันตอนนี้ เฮ้อเตะตัดเฮ้อบัดนี้ ตัดดอกนี่ได้ผลไว้นับดอกกรรมการลุกยากปะเนี่ย ดูสวงเป็นหยังสักไล่บ่ โอ้ย สู้สู้สู้กับสู้สันตัวอยากเก็บตัวต่อไหม กันบ่ได้จัก บ่ยานเก็บกันนั่งอยู่หันละบ่ต้องลุกขึ้นมาอีก เศร้ายุ่งเศร้าใหญ่ แต่มัน หมุนดีแฮะ กินแม่งกีซ้อนมาบอกคือมักหมุนแท้ ก็ได้กรรมการว่านับบอก ว่ามีดอกหมอนน่ะนะลุกกันลุกรอดจะมาซ้ำอ้อยว่ามันใส่ว่าสั้น กรรมการบอก ว่าจังไหน นำต่อยเตะตัดอีกหน่อยมาเอ้ยบาทนี่ บ่ไหว โอ้สุดเลย บัวขาวก็ได้เอาพี่เลี้ยงยกหิวปีกขึ้นห้วยหิวจังไดคนมือเมื่อยนั่งนึงจักหน่อย เตะพับใน นอนหงายภาวะ โชว์ศิลปะมวยไทยกันเด้กูหุ้ยบนธรรมดาเด้ มีทั้งนาไล่ควางจักหิลันมวนแผ่นดินพูดแล้วเสียบเข้าทันตัวบาดเนี่ย ว่าจังไดโดนปีบัวขาวเสียบเข้าถีบน้ำอีกเตะน้ำอีกป๊าดโธ่ แต่ บนธรรมดาได้แข่งนี่ เตะไก่ตายไปหลายตัวแล้วตัวนี้พูดอ่ะ เห็นจะเตะต้นกล้วยบัดนี้เตะกูหุ้ยมันก็นะบัดนี้ทั้งศอกทั้งเข่าบัดนี้ เสียบตายตายตายโอ้ยขี่แห้งได้แบบเนี้ยโอ้ยโอ้ยตับไตใส่พุ่งอยู่ใส่ที่นี่เอาโอ้ยเสียบโอ้ยตาย โอ้ยยาสเวตโอ้ย หักคอไอยาลาดิแหละ <laughs> คือจ่าพนมหักข้อสร้าง เสียบเขาก็สิบ่ลุกว่าตาทางมานี่หาหมอเน่กรรมการ ลุกอยู่เว้ยโอ้ยบ่ไหวบ่ไหวนี่บ่นับกันแล้วแต่เธอแล้ว บ่วิสู้ เถียงตลอดตัวเนี่ยต้นยกบ่ต้นยกบ่เข้าไปอีกมึงรู้ว่าคือต้นยกบ่ คือเตะไปอีกมันก็น่า <laughs> แล่นหนีแล้วครับ ว่าจังได เอา กอด ยังแน่นเด้นะ เอากรรมการคือคนไทยแหละ อาจารย์ไหนอีกเนาะบัดนี้ ศอกขาย่ำแผลเดิมตัวนี้นั่นซีดเข้าไปกองเอาเนาะ หนักดากหนักก้นนะบัดนี้ <laughs> หนักหนักลุกขึ้นยากว่าจังไหน เมื่อแต่ได้แห้งมานี่ เศร้ายุ่งเศร้าใหญ่เข้ามาว่ายน้ำเข้ามาบัวขาวเทียบกองง้อเนาะอีพ่อยแม่เอา กรรมการยุติการชกครับพ่อแม่พี่น้อง ว่าจังไหนเถียงซะตัว ผู้หนึ่ง โอ้สิสู้อยู่แม่โอ้ยตี <laughs> โอ้ยตัวหนังสือตัวแรกเอาเนาะเนาะเนาะยกที่สาม เอา โยกเข้าไป ซ้ายขวาซ้ายขวาเข้าไปอ้าววัดระยะ ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาอับดุลก็ไม่ใช่ธรรมดานู่นน่ะนู่นน่ะโอ้ย ไม่แน่จริงข้ามน้ำข้ามทะเลมาได้ยังไงข้ามทวีปมาแล้วเอ้ยนู่นเอาอัดเข้าไปเอ้ยเราก็เมาหมัดด้วย <laughs> เหาะเหาะปั้งเข้าไปศอกศอกเอ้ยบาทเนี่ย ว่ายังไงโอ้โห เอาไหวไหม อย่าเพิ่งลุกไอ้เซเซกรรมการเรียบร้อยยุติการชกสามนับสาม ยกสามนับนั่นแหละครับน็อกพอดี
ดูนี่แหละครับนี่คือ RWS ราชดำเนิน World Series ครับ เวทีราชดำเนินยุคนี้เปลี่ยนไปแล้วครับนี่คือความเปลี่ยนไปของเวทีราชดำเนินครับ
อันนี้แม้ว่าจะไม่มีการตัดสินในคู่นี้ครับโอ้แต่ถือว่าใส่กันเต็มครับ
โอ้ย โอ้ยโอ้
เอาครับแลกกันเลยครับโอ้เข่า
อู้ อู้เอา โอ้โอ้
เอาครับโอ้
โอ้
โยนเข่าครับ
โอ้โอ้ย โอ้ยไม่สงสารสาวๆเลยโอ้ย โอ้ยอย่าใจเย็นใจเย็นพวกเขาใจเย็นสงสารหน่อยสงสารหน่อย
โอ้ เอาครับเอาครับแลกกันเลย
โอ้ย เอาแล้วบวกเข้าไปบวกเข้าไปโอ้
แลกกันเลย บวกกันโอ้
ไปโดนไหมเสียบมัด โอ้โห
โอ้โห
ดูครับ
ยังไงครับ
บัวขาวใจเย็นๆเรียบร้อย
เดียวนะครับ ต้องนิ่งโอ้นี่ครับมีจังหวะโดนหมัดเหมือนกัน โอ้โหเราไม่เคยเห็นบัวขาวเจ็บขนาดนี้เหมือนกันครับแมทธิว
วันนี้โดนไม่น้อยครับ
ชกมวยไทยมาเยอะพอสมควรนะ
แต่ศอกสั้นเมื่อสักครู่นี้สวยจริงๆครับ
ระยะประชิดนะครับสับศอกสั้นๆเข้าไปแข้งซ้ายหน้าไอ้นี่ครับต้องระวังครับเพราะว่าตัวเองนั้นเห็นข้างเดียวนะครับ ไม่จำเป็นนี่อย่าไปแลกเลยครับ เพราะว่าได้นับไปแล้วนี่มีคะแนนตุนไว้เยอะแล้วครับ
ฝรั่งเศสต้องเดินแล้วครับตอนนี้ คะแนนตามอยู่เยอะต้องน็อกเท่านั้นแต่ตัวเองจะโดนหรือเปล่า
โอ้โหนี่ครับ เหมือนกับบัวขาวต่อให้ครับมองเห็นข้างเดียวครับ มองเห็นข้างเดียวครับแล้วไม่ประมาทครับค่อยๆเลือกจิ้มเอา ซ้ายหน้าดีดไปเรื่อยครับพอคู่ต่อสู้ขยับแล้วก็ดีดครับคู่ต่อสู้ขยับแล้วจิ้มทองแล้วมีศอกสวยงามมากครับศอกขวาสั้นๆหล่นเลยครับ กรรมการไม่นับเลยครับทีเดียวครับนี่ครับบัวขาว
เรียบร้อย
ใจจะหลุดจะขาดหมดยกแรกแหกหมานไปแล้วอ้าวโอ้สาวๆ เนี่ย โทษทีผมตียุง อะ ว่าไงพี่เลี้ยงให้น้ำให้ท่า
Сам-то чуть потяжелее, весит ровно 70. Ну и, конечно же,
สูงยาวเข่าดี
выше
ใบหน้าเริ่มบอบช้ำเอ้าเข้ามาเลยเข้ามาโดนเตะซ้ายเตะขวาเข้าไปอีกที
на 11 сантиметров. Сложно Порпрамоку, но
บัวขาวโอ้
на деле, похоже, не очень-то.
หมัดนี้จับขาได้สวิง
Так срезать, так
ล้มลงปางงางปั้งเข้าไป เต็มเต็มเลย
и точно, и в то же время вскользь.
ลงไหมลงสิ
Подбородок.
จะอยู่แล้วทีบแล้วทีบแล้วปั้งเข้านี่อีก กำ เหมือนมือขวาจะเตรียมตบบ้องหู <laughs> ดูดิฮะ ยับซ้ายเข้าไปก่อนหน้านั่นดูดิกาดมวยโอ้โหมือ คือแบมือนะน่าจะกันได้ในระดับหนึ่งเนาะ กันได้ในระดับหนึ่ง พร้อมที่จะตบบ้องหู <laughs> ว่ายังไง วาโรโดนดูจุกนะโดนแล้วนั่นนะว่าอย่างไรเจ็บไหมเจ็บไหมอย่ากระพริบตาอย่ากระพริบตาหนึ่งสองตามตามตามอ้าวกองอ่อนย่ออีกแล้วครับท่านหายใจไม่ทัน <laughs> อายุมาก ขยับเข้าหาตุ้ยท้องไปโอ้ก้านคอโอ้ เป็นไง ลุกไหม โอ้ซ้อมมาดีซ้อมมาดี ก้านคอ <laughs> ใครฟันยางเลยเอาฟันยางเข้า เอาละให้ชกต่อได้ ว่าไงบัวขาวโอ้ทุบบ้องหูไปอีกทีหนึ่งขี้หูเตระบำ <laughs> ต่อทุบคืน โอ้โห ล้มไปเองเสียหลัก กะจะเตะก้านคอบัวขาว บัวขาวเสียบเข่าเข้าไป บ้องหูซ้ายขวาเตะก้านคอไปอีกที ว่าไง โอ้ซ้ายขวาแลกหมัดเลยอ่ะ ถีบสกัดที วัดระยะไม่ต้องอัดไปเต็มๆเลยวัดระยะไม่ต้องถีบ <laughs> โอ้ กะซ้ำไม่เอาไม่เอา ไม่ตามน้ำ อู้บ้องหูเข้าไปอีกทีหนึ่ง เน้นเน้นเนื้อเนื้อเนื้อเน้นเน้นปั้ง ปั้งปั้งปั้ง ปั้งปั้งปั้งว้าลบกรรมการยุติการชก ขอขอบคุณสำหรับคำปอย100 เรื่อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับบ๊ายบาย